เต็มจอเลย
หนังไทยร่วมสมัยที่เปิดฉายให้ชมฟรีในบรรยากาศย้อนยุคแบบหนังกลางแปลง สร้างความประทับใจให้กับชาวชุมชนไทยในต่างแดน พากันจับจองที่ว่างรับชมกันอย่างสบายๆใจกลางวัดไทยลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย
คุยกับใครละโยม เปล่าจ้ะฉันพึมพำ
เรื่องราวในหนังที่ถ่ายทอดบรรยากาศแบบไทยๆ มีส่วนทำให้หลายคนอดที่จะคิดถึงเมืองไทยไม่ได้
รู้สึกประทับใจมากค่ะทำให้เรามารวมตัวกัน แล้วก็มีความสนุกสดชื่นมีขวัญกำลังใจค่ะทำให้หายคิดถึงบ้านไปเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้มันเหมือนความรู้สึกตอนเราสมัยก่อนที่เด็กๆ แล้วก็แบบได้ทานอาหารนี้ แบบปลาหมึกบดแบบนี้ สมัยที่เราอยู่กับครอบครัวอบอุ่น แล้วก็ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเอกลักษณ์อะค่ะ
นะครับเป็นการนำบรรยากาศแบบ เดิมๆที่คนไทยคุ้นเคยกันที่ประเทศไทยนะครับตามต่างจังหวัดเรามานั่งปูเสื่อกันนะครับแล้วก็ดูหนังกลางแปลงด้วยกันแดดร่มลมตกแบบนี้นะครับก็มีอาหารนะครับมีปลาหมึกมีมีลูกชิ้นทอดนะครับมีหมูปิ้งบรรยากาศเหมือนไทยมากๆเลยนะครับก็ยังยังสะท้อนให้เห็นว่าวัดวัดไทย ในต่างประเทศเนี่ยยังเป็นศูนย์กลางชุมชนอยู่เหมือนเดิมไม่เสื่อมคลายนะครับ ก็ดีใจที่เห็นคนไทยมาร่วมสนุกกันแบบนี้ครับ
ก็ได้รับความนิยมนะคะและถ้าดูจากบรรยากาศรอบๆ ก็จะเห็นว่าจะมีชุมชนไทยที่อยู่ในบริเวณนอร์ทฮอลลีวูดใกล้วัดไทยแห่งนี้นะคะ แล้วก็บริเวณใกล้เคียงนะคะ ก็มาสนุกสนานกันพบปะกันนะคะ ได้แชทกันก็คือว่าได้คุยหลังจากที่ห่างหายกันมานานนะคะ
กิจกรรมฉายหนังกลางแปลงใจกลางชุมชนที่กลับมาจัดขึ้นอีกครั้งในรอบหลายปี สร้างความคึกคักให้กับผู้คนในชุมชนไทย ที่มีโอกาสได้ออกมาพบปะและใช้ชีวิตร่วมกันมากขึ้น หลังต้องเผชิญกับภาวะการระบาดใหญ่ตลอดหลายปีที่ผ่านมา หลายคนเชื่อว่าแม้สถานการณ์จะใกล้กลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว แต่ก็ยังจำเป็นต้องระมัดระวังในชีวิตประจำวัน ที่ต้องปรับเข้าสู่สภาวะปกติใหม่
พอมาถึงตอนนี้แล้วความรู้สึกเราก็ว่ามัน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 นานมากแล้วอะมันก็สามปีอะทำให้เราก็รู้สึกว่าเออเฉยๆแต่ก็มีความเกรงกลัวระวังเหมือนกันแล้วก็พี่ทำงานเกี่ยวกับการนวดอยู่นะถ้าเกิดว่าเจอเจอลูกค้าที่ว่าเออเราเห็นว่ามันเป็น เป็นตุ่มเป็นอะไรเราก็ไม่ไม่ไม่นวดก็คือพี่ก็มีเตรียมที่ว่าพวก เอ่อถุงมือด้วย เออเพราะตัวตัวนี้เราก็เลี่ยงแต่คือรักษาตัวอยู่มาตั้งนานยังไม่เคยติดไง
ถามว่าเป็นห่วงไหมก็เป็นห่วง เพราะว่ามันก็ก็โรคติดต่อนะคะก็คือ มันเราก็ไม่อยากไม่อยากเป็นไม่อยากให้ลูกเป็นอย่างเงี้ยค่ะก็บอกคอยบอกเขาว่าเดี๋ยวเปิดเทอมเนี่ยก็ต้องระวังตัวเพราะว่าตอนนี้มันก็มีโรคใหม่มา
หนูก็ยังกังวลอยู่นิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่กังวลเท่าเมื่อก่อนแล้ว เพราะว่าหนูก็ใส่หน้ากากตลอดค่ะ ใส่เจลล้างมือล้างมือตลอดค่ะ
สำหรับโควิดเนี่ยในอนาคตคิดว่ายังไงเราต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับ ส่วน Monkeypox นะครับก็เป็นโรคที่ไม่ได้ติดกันง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ถ้าเราไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงเราก็เพิ่มความระมัดระวังนิดนึงนะครับโดยเฉพาะการสัมผัสร่างกาย ถ้าเราดูแลระมัดระวังตัวเองได้เนี่ยก็ไม่น่ามีอะไรที่จะต้องห่วงครับ
ความเชื่อมั่นที่เพิ่มมากขึ้นในช่วงหลังการระบาดใหญ่ทำให้ปีนี้ชุมชนไทยในลอสแอนเจลิสเตรียมจะกลับมาจัดงาน Thai New Year สงกรานต์ Festival งานวัฒนธรรมประจำปีของชุมชนไทยที่ใหญ่ที่สุดนอกราชอาณาจักรขึ้นอีกครั้ง หลังว่างเว้นมากว่า สอง ปี แต่ในปีนี้ทางชุมชนไทยได้เลื่อนการจัดงานจากเดือนเมษายนของทุกปี มาจัดในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ โดยจะมีการปิดถนนฮอลลีวูดในย่านไทยทาวน์ลอสแอนเจลิสเพื่อเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ สุภกิจ ภัทรธีรานนท์ Voice of America ภาคภาษาไทย รายงานจากรัฐแคลิฟอร์เนีย